สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทนะครับ ว่าเข้ามาช่วยป้องกันโรคโควิด -19 แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ในชุมชนกันยังไง โดยเฉพาะจากแนวทางล่าสุดเลยนะครับ ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่เพิ่งออกมา เราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง ๆ แล้วอปททำอะไรได้บ้าง แล้วก็ใช้งบประมาณส่วนไหนมาจัดการเรื่องนี้
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือเราจะได้เข้าใจกลไกแล้วก็ขอบเขตความรับผิดชอบของอปทให้ชัดเจนขึ้น ว่าในเรื่องสาธารณสุขระดับท้องถิ่นเนี่ยเขามีกรอบการทำงานยังไงตามแนวทางนี้ค่ะ
ครับผม ถ้าดูตามเอกสารนี้ บทบาทแรกที่ดูเหมือนจะเน้นย้ำเป็นพิเศษ ก็น่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารให้ข้อมูลกับประชาชน อันนี้ใช่ไหมครับอปทจะเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงได้บ้าง
ที่อปทต้องทำอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ทำได้ภายใต้อำนาจหน้าที่ปกติเลยนะคะ แล้วก็ใช้งบประมาณตามระเบียบมทว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนปี 66 ได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเน้นๆจัดอบรมให้ความรู้แบบจริงจังขึ้นมาหน่อย ก็มีระเบียบเรื่องค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมปี 57 รองรับไว้อีกค่ะ ก็คือเน้นเลยว่าการให้ข้อมูลที่ถูกต้องนี่สำคัญมากก่อนเลย
อ๋อ ครับครับ แสดงว่ามีทั้งแบบกว้างๆ คือประชาสัมพันธ์ทั่วไป กับแบบเจาะลึกเป็นการอบรมก็ได้ แล้วพอมาถึงภาคปฏิบัติล่ะครับ อย่างเช่น ตามตลาดหรือว่าสถานีขนส่ง ที่คนเยอะๆเนี่ยอปทมีบทบาทในการป้องกันโรคตรงจุดนั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะในพื้นที่สาธารณะแบบนั้นนะคะอปทก็มีหน้าที่โดยตรงเลยค่ะ ในการป้องกันควบคุมโรคตามแนวทางนี้ก็คือ สามารถจัดหาพวกเจลล้างมือ แอลกอฮอล์ล้างมือมาวางให้บริการประชาชนได้เลยค่ะ อันนี้จะถือเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงานปกตินะคะ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็เบิกจ่ายตามระเบียบว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่าย ในการบริหารงานของอปทปี 62 ค่ะ เป็นเหมือนการดูแลสุขอนามัยเบื้องต้นในจุดที่คนพลุกพล่าน
เข้าใจครับ ดูแลเรื่องป้องกันในพื้นที่ได้ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเกิดมีคนป่วยขึ้นมา และเขาอาจจะเดินทางไปหาหมอไม่สะดวกอปทนี่พอจะช่วยเรื่องการเดินทางได้ไหมครับ
อืม จุดนี้น่าสนใจค่ะ มีรายละเอียดนิดนึงคืออปทช่วยเรื่องรถรับส่งผู้ป่วยไปสถานพยาบาลได้นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขที่ชัดเจนมากๆเลย คือ 1 ต้องเป็นผู้ป่วยที่ลงทะเบียนขอความช่วยเหลือกับทางอปทไว้แล้วนะคะ และ 2 อันนี้สำคัญมาก คือต้องเป็นผู้ป่วยที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ และไม่ใช่กรณีฉุกเฉินนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่ฉุกเฉิน ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็จะกลับไปใช้ระเบียบค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนปี 66 เหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่าเขาขีดเส้นแบ่งชัดเจนมาก ระหว่างการสนับสนุนทั่วไปกับเรื่องฉุกเฉินทางการแพทย์
อ๋อ ชัดเจนเลยครับว่าเป็นการช่วยในเคสที่ไม่ฉุกเฉินจริง ๆ เป็นการแบ่งบทบาทกันไป แล้วเรื่องการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นล่ะครับอปทคงไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แนวทางนี้เขาก็เน้นเรื่องการทำงานร่วมกันนะคะ บูรณาการกันอปทสามารถตั้งงบประมาณไปอุดหนุนหน่วยงานอื่น ๆ ของรัฐได้ด้วยค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโรคเนี่ย ซึ่งก็จะมีระเบียบว่าด้วยเงินอุดหนุนฉบับที่ 2 ปี 63 กำกับไว้อีกทีหนึ่ง ก็แสดงให้เห็นว่าเขามองภาพรวมนะ ต้องการให้เกิดการทำงานร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางที่สั่งการมาจากระดับกรม โดยท่านอธิบดีเอง เพื่อให้การทำงานมันสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
ครับพอฟังทั้งหมดแล้วก็พอจะเห็นภาพรวมชัดขึ้นนะครับว่าอปทเนี่ยมีบทบาทมีกรอบงบประมาณที่ค่อนข้างชัดเจนเลย ตั้งแต่เรื่องให้ข้อมูลจัดหาอุปกรณ์ป้องกันในที่สาธารณะ จนไปถึงการช่วยเรื่องเดินทางของผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉิน ก็ถือว่ามีการวางระบบไว้รองรับในระดับหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ กรอบการทำงานทั้งหมดนี้ก็อิงอยู่กับระเบียบของกระทรวงมหาดไทยหลายฉบับเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลอปทโดยตรงอยู่แล้ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความพยายามที่จะสร้างกลไกให้องค์กรที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดอย่างอปทเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่จริง ๆ ภายใต้กรอบอำนาจและงบประมาณที่เขากำหนดไว้นี่แหละค่ะ
ครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ คือในเมื่อแนวทางนี้ระบุชัดเจนมากว่า การช่วยเรื่องรถรับส่งเนี่ยมันจำกัดเฉพาะผู้ป่วยไม่ฉุกเฉิน ที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อนะครับว่า แล้วในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ ล่ะ ที่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตของอปทตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ระบบโดยรวมของเรามันมีกลไกอะไรมารองรับตรงจุดนั้น แล้วการประสานงานระหว่างอปท กับหน่วยงานฉุกเฉินหลัก เช่น พวกศูนย์รับแจ้งเหตุ หรือโรงพยาบาลเนี่ย มันเชื่อมต่อกันได้ราบรื่นแค่ไหนในทางปฏิบัติจริง อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องดูกันต่อไปนะครับ